ก็ค่อนข้างน่าใช้นะครับเข้าดูสะดวก ใช้ Account ของรหัสนิสิตสามารถเข้าใช้ได้เลย ก็สะดวกไม่ต้องสมัครอะไรให้ยุ่งยากเข้าไปก็มีหน้าต่างให้อ่านชัดเจนครับ ดูกดใช้ได้เลยว่าเราอยากได้บริการตรงไหน ทางแอปไม่ได้บอกทางการแจ้งเตือนนะครับว่า มีแจ้งเตือนประมาณไหนแบบว่า แจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์หรือแจ้งเตือนยังไงแบบถ้างานเราเสร็จแล้ว เราอยากจะทำเราอยากทราบการดำเนินงานว่าถึงขั้นตอนไหนแล้ว ก็ อาจจะตรงนี้แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ ก็สามารถปรับปรุงได้ต่อไป ใช้งานได้ครับถ้าแบบเราไม่ว่างอะไรประมาณนี้เราก็หาตัวเองด้วย แอปนี้ได้เลยครับ
น่าใช้ครับน่าใช้มันก็เขาเรียกว่าใช้แบบทั่วไปได้เลยครับ ผมว่าบางทีแอปมันอาจจะช้านิดนึงเวลาเข้าก็อยากให้ปรับปรุงเรื่องแบบเข้าแอปปุ๊บได้เร็วๆครับก็ได้สะดวกอย่างนี้ครับแต่ก็พอใช้ได้นะใช้ได้ครับใช้ได้เลยเลยครับใช่ครับ ผมว่านิสิตก็ทุกคนก็เขาก็มีแบบใช้กันหมดเขาก็ใช้กันเป็นหมดครับเพราะเป็นยุคใหม่แล้วก็แบบ แอปนี้ก็สำหรับถ้าตัวผมก็ใช้ได้เลยครับ เหมาะมาก นี่แหละ สุดยอด
ก็ผมคิดว่าถือว่าน่าใช้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่ามันเข้ากับนิสิตได้ง่ายครับ เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ใช้ได้น่าจะใช้ได้ดีครับ สำหรับครั้งแรกที่ใช้นะครับ ที่ผมดูผ่านๆไปเมื่อกี้ก็ ดูเข้าถึงง่ายดีครับ แล้วก็น่าจะเรียนรู้ได้ไวสำหรับการเข้าแอป แรกๆ ก็ อาจจะเป็นการโปรโมทที่ต้องเพิ่ม การตลาดที่ดีกว่านี้ครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่เข้าถึงกลุ่มนิสิตเป็นสีของแอปนะครับที่ ดูจืดชืดไปครับ อาจจะตกแต่งอะไรเล็กๆน้อยๆทำให้มันแบบดูเป็นวัยรุ่นหรือทันสมัยมากกว่านี้ครับ